เล่นยังครับ
เอาภาษาอังกฤษนะ ตอบป้าเป็นภาษาอังกฤษนะ English only โอเค
เอ
โอเค What is this?
จมูก
จมูกอะไรล่ะ ภาษาอังกฤษ
เอ
What is this?
No.
โอเค What is this?
แมว
Now What is this?
Here.
Ear. What is this? Eyes. โอเค
เลโลเลโล
ไปแล้ว
People go up and down, up and down.
เอาไปดิ Leo on the bus go.
Beep, beep, beep.
เมื่อวานต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เนื่องจากตัวคลิปมีปัญหาเรื่องเสียง ซึ่งผมได้อธิบายออกไปแล้วนะครับ ในคลิปช็อตตรงนี้ เออ แล้วก็มีคนถามว่า ก็ในเมื่อคลิปมันมันมีปัญหาตอนตีสองใช่ไหมทำไมคุณไม่ทำใหม่ ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับ ว่ามันมันไม่ทัน เออแล้วมันก็จะไม่ได้นอน <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็คือในในตอนเช้า น้องก็ป่วยก็คือจริงๆ น้องป่วยมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะ แล้วก็วันอังคารนี่ก็คือไอไอแบบไอเยอะไอจนกินข้าวไม่ได้ ก็คือกินก็คือพุ่งออกมาหมดอ่ะ เออนะฮะ ก็จริงๆอ่ะ คิดว่าจะไลฟ์ในตอนเช้าแต่มันก็ไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่าผมมาดูลูกอยู่คนเดียว แฟนผมก็ไปทำงาน อืมก็ขออภัยจริงๆ แต่มันมีช่วงบ่ายที่ลูกหลับ ซึ่งตอนบ่ายอ่ะ ผมได้มีการอัปเดตเอาไว้ให้กับสมาชิก เป็นคลิปสมาชิก ซึ่งตัวเนี้ยก็จริงๆก็มีลงให้ทุกวันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอ่ามันมีช่วงของการสวิงของเซตนะครับ ตรงนี้ผมอัปเดตให้ของเมื่อวันก่อนแล้วก็ล่าสุดตัวนี้เลย ตัวนี้คือคลิปทองนะนะเป็นคลิปทองคำเลยนะ ใครที่เข้าไปดูทัน แล้วเล่นตามแผน ซึ่งในนี้อัพอัพอัปเดตหุ้นเนี่ย ผมว่าน่าจะสัก ยี่สิบ ตัวแล้วบวกทุกตัว ไม่บวกก็คือตัวที่บอกว่าไม่น่าเล่นน่ะแค่นั้นน่ะ เออแล้วตัวที่บวกสูงสุดคือเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ว่ะอืมก็ประมาณนั้นเลยนะครับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เข้าไปดูนะหรือไม่ก็ เวลาที่ลงคลิปของสมาชิกอะก็พยายามอัปเดต ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้อันนี้ก็อัปเดตให้ สำหรับสมาชิกเช่นกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูของวันนี้กันบ้างนะผมไม่ได้อัปเดต หุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันก่อนหน้าเนาะเพราะว่ามันมันผ่านมาแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะรู้หมดแล้ว ทีนี้เรามาดูของวันที่หกกันเลยนะครับ เราดูที่ตัวดัชนีกันก่อน ตัวดัชนีเนี่ยอย่างว่านะครับมันมีสองเหตุผลที่อ้าง ถึงการร่วงลงของดัชนีหุ้นในวันที่ หนึ่งเดือนแปดที่ผ่านมา ตรงนี้ ที่มันร่วงลงมาสามสิบเจ็ดจุดซึ่งถือว่า ร่วงหนักมากนะครับแต่ว่า ผมก็ได้มีการอธิบายไว้แล้วในคลิป วันจันทร์ เนาะคลิปเช้าวันจันทร์เลย แล้วก็อัปเดตในช็อตของวันอังคารอีกก่อนที่ตลาดจะเปิดนานพอสมควรนะผมน่าจะอัปเดตประมาณ เจ็ดโมงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว pattern น่ะออกมาอย่างที่ มองเอาไว้ในคลิปเลยก็คือจันทร์มีการดึงกลับนะไม่จันทร์ก็อังคารไม่อังคารก็พุธใช่ไหมแล้วมันก็ดึงกลับแล้วก็อัปเดตต่อว่าวันอังคารเนี่ยขอให้มันลอยเหนือ เหนือวันจันทร์ซึ่งมันก็ลอยเหนือวันจันทร์แล้วก็มาปิดที่หนึ่งสอง สี่หกเพราะฉะนั้น ไม่น่าห่วง นะครับน่าจะสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดสามเก้า ได้ เออแต่วันไหนไม่รู้แต่แต่ถ้าให้เดาก็คือเร็ววันนี้แหละ เอออาจจะสัปดาห์นี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็แน่นอน การที่ไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เนี่ย มันก็อาจจะเหนือสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ล่วงลงมาแล้วก่อนที่จะขึ้นไปต่อแต่ถ้าเกิดเอาแบบโหดๆมากๆเลยก็ ก็ขึ้นไปต่อเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้ย่อซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันคือชุดหุ้น ขาขึ้น ซึ่งมันไม่ควรจะมีการรอแบบนี้ ไม่ไม่ควรจะมีการรออย่างนี้แต่ก็โอ้ปัจจัยแม่งเยอะแยะมากมาย แล้วก็ล่าสุดบอกว่านายกจะไม่ได้ไปต่อแล้ว <laughs> หุ้นก็กลับคืนขึ้นมาใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับทั้งตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า ทั้งตัวเซ็ตก็เป็นการ มองขึ้นทั้งหมดนะครับโดยตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า เนี่ยถ้าใครจะเล่นนะครับก็มองเป็น L โดย L ชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้น้อยอ่ะให้วาง stop loss ที่แปดร้อย นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้มากให้วาง stop loss ไว้ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่เมื่อมัน break high เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมีการขยับ stop loss ขึ้นมา โดยการมองใน time frame day นะครับการมองใน time frame ที่มันเล็กกว่านี้ คือก่อนหน้านี้มันมีจังหวะ day trade ให้เล่น แต่อย่างนี้เห็นไหมสามนาที ผมแทบจะหาจังหวะในการเล่นนะ ไม่ได้เลย นะครับ มันเป็นการขึ้นมาตามทฤษฎีดาว ซึ่งไอตัว ทฤษฎีดาวที่มีการขยับคืนขึ้นมา หรือว่ามีการขยับลงในกรอบของมันเนี่ย มันอาศัยระยะเวลาในการเฝ้าซึ่งนานมาก แล้วมันจะไม่เหมาะกับผมเลย เพราะว่าผมมี ภารกิจเยอะ ในแต่ละวัน แล้วก็ต้องอัปเดตสินค้าอะไรหลายอย่างนะครับแล้วมีกลุ่ม ที เอฟ เอ ซึ่งในกลุ่มเนี่ยจะพาเฝ้าแค่ช่วงเช้าแป๊บเดียว ถ้าเกิดมันวิ่งก็คือจะทำกำไรไปเลย แต่ถ้าไม่วิ่งก็คือ ปล่อยเซอร์ฮะ <laughs> ไปเฝ้า Dow Theory กันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยในชุดล่าสุดที่ให้ไปใน ในกลุ่มไลน์นะ ผมดูใน time frame สิบ นาที แล้วก็ชุดเนี้ยยังเป็นขาลงอยู่เออตรงนี้นะ ตรงนี้ชุดเนี้ยเป็นขาลง แล้วก็ต้องอัปเดตเดี๋ยวผมไปอัปเดต stop loss ให้อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ด ตรงนี้เนาะอืมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูหุ้นของวันนี้กันบ้าง ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันยังมีหุ้นอีกหลาย ๆ ตัวที่สวยๆเออสวยกว่านี้ก็มี แต่ผมอาจจะมองไม่เห็น หรือว่าผมอาจจะอัปเดตในสมาชิกไปแล้ว ผมก็ไม่ได้เอามาเล่าใหม่ในตัวนี้เนาะอ่ะเรามาดูตัว เอ จี อี ก่อน เอ จี อี เอาไว้เล่น Day Trade นะครับ Stop Loss คือ หนึ่ง บาทกับอีก สอง สตางค์ แนวต้านก็ลุ้นเบรกได้เลยครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เอ พี อันนี้ถือรันได้นะครับ แนวต้านใกล้ๆคือ แปด บาท ยี่สิบ สตางค์ upside ยังแบบจุกๆ อาจจะเป็นการเคลื่อนที่แบบต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าตัวนี้ กว่าจะไปถึงเป้า ผมคิดว่าอาจจะมี สองถึงสาม อาทิตย์นะฮะ แล้วก็ บี บี ไอ เค บี บี ไอ เค ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เคลื่อนตัวช้าเหมือนกัน อาจจะช้ากว่า เอ พี ด้วยซ้ำ แนวต้านของ บี บี ไอ เค เนี่ยผมให้ที่ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งเป็นโซน spread เอาไว้ก่อนนะครับ ยังอีกยังอีกไกล แล้วก็ยังต้องใช้เวลาในการเคลื่อนตัวที่นาน ตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือเบทาโก เบทาโกมี ทักมาถามหลังบ้านด้วยนะ แต่มันก็สวยจริงๆนะครับ ตรงนี้วาง stop loss ที่ สิบแปดจุดสี่ ได้เลย แนวต้านแรกมองที่ ยี่สิบ บาทเอาไว้ก่อน แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ ซี บี จี นี้ก็กลับมาฟื้นตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ อาจจะตั้ง stop loss ลึกนิดนึงนะครับ ห้าสิบสี่ บาท แนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้า แล้วก็ Mac คืออันนี้ก็ ช้าจริงๆนะ ผมคิดว่าถ้าถ้าถามว่าชุดหุ้นติดสแกนตัวไหน มันช้าช้าแบบช้าที่สุดเลย ผมก็บอกตามตรงก็น่าจะเป็น Max นี่แหละครับ Stop Loss คือ เก้าจุดเก้า แนวต้านก็คือ สิบ จุด ไม่ใช่ สิบจุดห้า ต้องเป็น สิบเอ็ด ใช่ไหม สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ ที วี โอ ที วี โอ Stop Loss ยี่สิบสองจุดห้า ตัวนี้แนวต้านผมให้ที่ ยี่สิบห้า เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ Stop Loss ด้วยราคาโซนนี้ถือว่าไม่ได้ลึกมาก มี volume ให้เทรดมากพอสมควร โอเคนะครับ อ่ะ ผมขอย้อนกลับไปตอบคำถามเนาะ จริงๆตอบไปแล้วนะครับ คือคลิปอะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเสียงเสียงมันมีปัญหานะครับ เสียงมันเหมือนกับเสียงวออะ <laughs> เสียงวอคุยกันในสนามรบอะอืม อารมณ์ประมาณนั้นเลยฮะ ก็จะมีคำถามบอกว่าแนวโน้มเดลต้าอันนี้น่า น่าจะขึ้นไปแล้วล่ะ เออ ตรงนี้เนี่ย โอ้ ขึ้นไปแต่ก็พักลงมาเนาะ ก็ จริงๆอ่ะอัด stop loss ตรงนี้ก็ได้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถ้วน หรือจะใช้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็ได้ ก็น่าจะเบรกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ได้นะครับ ส่วน True True นี่ก็น่าสนใจนะ ก็เล่นได้เหมือนกัน แนวต้านแรกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า stop loss ดันเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ สิบจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ซี อาร์ ซี อันนี้เขาน่าจะเขียนทุนผิดเนาะ ผมเดาว่าเป็น ยี่สิบจุดสามสาม แล้วกัน ซี อาร์ ซี เออ นะครับ ก็เล่นได้นะครับ มันดึงกลับเรียบร้อยแล้ว stop loss อยู่ที่ ยี่สิบจุดหก เพื่อยังไม่รู้เนาะ แบบสนใจอยากจะเข้าดูคลิปสมาชิกเนี่ย เพื่อนๆ จริงๆ สามารถเข้าดูได้นะครับ โดยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ แพ็กเกจ สามร้อย ก็สามารถดูคลิปที่เป็นคลิปหลักๆได้ ได้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะรายการล่าสุดที่ผมทำเนี่ย ก็คือทฤษฎีกระแส ในทฤษฎีกระแสเนี่ยระดับ สามร้อย ก็ดูได้ แต่ผมจะลงให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดูก่อน ประมาณ หนึ่ง วัน เออแล้ววันถัดไปผมก็จะสวิตช์จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยก็คือเปิดสมาชิกก็สามารถดูได้อย่างเงี้ย เนาะ แล้วก็ใน เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ยังมีคลิปที่เป็น คอร์สนะครับ คอร์ส Elliott คอร์ส TFEX ก็มีสอนเอาไว้ให้หมดเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เสียงมันจะใช้ได้นะฮะ ไม่งั้นวุ่นนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย